มาพี่น้อง ทำงานแล้วมันง่วงใช่ไหมครับเราก็ทำกาแฟกินสิครับ สูตรของเรา
สูตร on the rock
สั่งตรงมาจาก อันบรักส์ กาแฟ นี้เราทำเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไร อ่ะ
แล้ว
เขาเรียกว่า import มาจาก โซน โซนอ่าศรีสะเกษ ให้ศรีสะเกษด้วย มีเสื้อศรีสะเกษนิดนึง แต่เป็นคนมาอยู่บุรีรัมย์ย้ายถิ่นฐานมาอยู่บุรีรัมย์ ก็เลยเป็นคนมีสองสัญชาติ โอ้ย มันหน่อยโพด ครับ ปกติเราจะใช้กาแฟดำนะแต่ปกติมันไม่มีกาแฟดำเราก็จะใช้เอสเพรสช็อตครับ ครับใครทำงานง่วงๆนอนๆก็ วิธีทำนี้นะครับไปได้เลยครับมีส่วนผสมออนบล็อก ที่ลงตัว หายเลยครับส่งวะส่งวะทันที เอา ลงเห็นว่ามันแน่นอนก็ลงไหล ลงเรื่อยๆ นี่ ขอน้ำแข็งหน่อย เอามาสักสามสี่ก้อน ว้าว โอ้ร้อน เทลงไป เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำแข็ง ถ้าเราเจ้มจนเราใส่สองซอง อันนี้เรารอน้ำแข็งอยู่ ในระหว่างรอน้ำแข็งเราก็เต้นดุกเองดุก ฮะ แล้วกันเนี่ย
เนี่ย
ทำไมมันหมุนอย่างเงี้ยมันน้ำแข็งอะไร
แข็งก้อน
ใช่เหรอ
เนี่ยทุบออก
ไม่ใช่เอาน้ำแข็งในตู้เย็นมาให้จานเหรอ
ว่า
โอ้เนียนวางยานะครับนี่
มันตายเลย
แล้วมันสิมุนคักแขกมันมุนก็น้ำแข็งในตู้เย็นไหม โอ้ น้ำแข็งน้อยไปครับไม่เป็นไร เอาตามมีตามเกิดครับ เราไม่กล้าใส่หมด เราเกลือมันชอบกระดุย ใส่โค้กไปประมาณ สี่สิบห้ามิลลิลิตร
อนุมัติ
ใส่เป๊ปซี่ครับไปเอ่อประมาณ น้ำแข็งมันน้อยใส่ตรงนี้ครับไปประมาณ เก้าสิบมิลลิลิตร on the rocks คราวนี้เรามาชิมครับ เฮ้ยเฮ้ย นี่เรามาชิมกันครับมันคือไหมครับเพราะว่ามันผิดมันผิดเอ่อ เขาเรียกว่ามันผิด มันไม่ได้สัดส่วน ว่าซิมกันเลย ว้าว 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 น้ำแข็งมันน้อยเกินไป ไม่เสียเสีย ไป ชุดจืด ไปทำงานต่อ
ไปซื้อน้ำแข็งให้จานเลย
มันหมดแล้วอ่ะ แข็งหมดแล้ว
อยู่ร้านค้าขอนแก่น
มันกลับไงอ่ะกลับด้านยังไง
กับด่านเหี่ยว
กลับกล้องนะ ในไลฟ์สดไม่บอกวิธีกลับกล้อง เดี๋ยวต้องลงไลฟ์ก่อน กลับกล้องไม่เป็น ระบบกลับหน้ากล้องอ่อนๆ น้องเนนบอกว่าจะไปซื้อน้ำแข็งให้ เอาน้ำแข็งตู้เย็นมาให้อาจารย์กินหรือเปล่า เอาสองก้อน เท่านี้รสชาติดีมาก น้ำแข็งถุงละเท่าไหร่
แปดบาท
เออขายเซเว่นแสดงว่าขายไม่แพง เซเว่นก็แปดบาท มาพี่น้องกลับกล้องบ่เป็นไหมพี่น้องว่าสิลงไหลก็มันก็สิ on the rock เกินไปทำงานไปด้วยไลฟ์ไปด้วยได้เหรอได้สินี่กลับกล้องบ่ได้นี่แต่ปิดกล่องมันต้องซื้อรุ่นใหม่ใช่ไหมรุ่นนี้กลับกล้องไม่ได้ใช่ไหม
กับได้
มันอยู่ตรงไหนไม่เห็นสัญลักษณ์กล้องเลยต้องมีสัญลักษณ์กล้องบอกด้วยพี่น้องเขากลับกล้องยังไงไปของขวัญนะครับ ลงไหลก่อนครับกลับกล้องบ่ได้นี่มันโต้ตอบ
ไปอยุธยา